2 3เย้ สวัสดีค่ะมาพบกับน้องเอิงจากช่องเอิงเอยTV วันนี้น้องเอิงจะมาทดลองกันอีกแล้วนะคะแต่ไม่ทดลองธรรมดาเราจะมาทดลอง ปืนลูกโป่งอัดอากาศนะคะอุปกรณ์ที่เรามีคือดังนี้ค่ะ1ขวดน้ำเราต้องตัดขวดน้ำ ค่ะ2ลูกโป่งหลากสีเราจะต้องตัดลูกโป่งให้ได้เป็นแบบนี้นะคะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย โอเคเดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่า เราก็ใส่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวน้องเอิงจะ แนะนำวิธีการเล่นนะคะ <laughs> วิธีการเล่นนะคะเราก็จับตรงนี้ค่ะนี่ค่ะจับตรงนี้นะคะแล้วก็ จับให้ เรามีแรงแค่ไหนก็ดึงแค่นั้นนะคะแล้วก็ปล่อยค่ะแล้วมันจะมีลมอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะเป็นปากขวดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องเอิงขอเตรียมอุปกรณ์การเล่นก่อน เดี๋ยวเราจะมายิงทิชชู่กันเลยนะคะน้องเอิงตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น1 2 3หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองยิงเข้าประตูดินน้ำมันกันเลยนะคะเชียร์น้องเอิงด้วยนะคะ1 2 3เย้ น้องเอิงเข้าเส้นชัย อุ้ยดีใจ เย้ โอ้เพื่อนๆคะสนุกมากเลยค่ะ เย้ อันต่อไปเลยแล้วกัน โหชนคันเลยค่ะ ว้าวเข้าแล้ว สำหรับคลิปนี้มันทำไม่ยากนะคะเนาะเพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ถึง10ไลค์ก็พอนะคะไม่ต้องเยอะมากค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบาย